สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาอธิบายเกี่ยวกับดาวพระพุธที่ได้ทำการโคจรยกย้ายในช่วงวันที่ 12 กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ 28 กรกฎาคม ซึ่งท่านนับไปแล้วก็เป็นระยะเวลาประมาณครึ่งเดือนนั่นเองนะคะ ในระยะตรงนี้นะคะจะไม่ได้พูดทั้ง 12 ลัคนาราศีแต่จะขอหยิบยกมาเพียง 5 ลัคนาราศีที่ได้รับอิทธิพลดีๆจากการโคจรยกย้ายของดาวพระพุธในครั้งนี้นะคะ ซึ่งดาวพระพุธเนี่ยหลายคนก็ทราบดีอยู่แล้วว่าเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับการพูด การเจรจา การขาย การพิมพ์ การเขียน การออกสื่อนะคะ การยื่นเรื่อง การส่งเอกสาร ส่งสำนวนต่างๆนะคะ และ 5 ลัคนาราศีใดบ้างที่จะได้รับอิทธิพลดีๆตรงนี้ เรามาเช็คกันได้เลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์ค่ะ ชาวกันย์ท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกันย์ ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีกันย์นั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กันยายนจนถึงวันที่ 15 ตุลาคมโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ ว่าทำไมคุณถึงติดโผเป็นหนึ่งใน 5 ลัคนาราศีที่มีโอกาสได้รับอิทธิพลดีๆจากดาวพระพุธที่ทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้ค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ คุณมีดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวประจำตัวค่ะ และคุณก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ค่อนข้างเฮงมากๆเลยทีเดียวนะ เพราะดาวพระพุธดวงนี้นะคะ ได้ทำการโคจรมาอยู่ในเรือนลาภะเรือนโชคลาภของคุณในวันที่ 12 ถึง 28 กรกฎาคมนะคะ ตัวคุณจะมีโชคมีลาภจากปากค่ะ ปากเป็นเอกเลขเป็นโทพูดจาเป็นเงินเป็นทองเลยนะ และตัวคุณก็จะเกิดการฟลุกๆในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ มีโชคฟลุกๆเข้ามาถือว่าโดดเด่นเลยทีเดียวค่ะ ท่านใดนะคะที่เป็นชาวลัคนาราศีกันย์มีกิจการมีร้านค้ามีธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือออฟไลน์ก็ตามแต่ช่วงนี้การค้าการขายจะราบรื่นมากๆเลยทีเดียวและยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ดาวพระพุธเนี่ยก็ทำมุมเล็งไปกับเล็งไปยังดาวพระเสาร์ด้วย ซึ่งดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะของคุณค่ะ ดาวพระพุธและดาวพระเสาร์นะคะ เป็นดาวคู่สมพลกันค่ะ เมื่อทำมุมเล็งกันในลักษณะนี้ดาวทั้งสองก็จะส่งอิทธิพลดีๆให้แก่กันและกัน ส่งเสริมซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีนะคะ ปุตตะหมายถึงโปรเจกต์ ปุตตะหมายถึงโชคลาภ หมายถึงรักใหม่ หมายถึงงานใหม่ เงินใหม่ คุณจะก่อเกิดไอเดียใหม่ๆตลอดเวลาค่ะ และยิ่งไอเดียอะไรก็ตามที่ข้องเกี่ยวกับเอกสาร สัญญาการพูดการเจรจาการต่อรอง ล้วนแล้วแต่จะมีความสำเร็จทั้งสิ้น ใครที่กำลังเรียนต่อปริญญาโท หรือว่ากำลังเป็นนักเรียนนักศึกษาอยู่ มีโอกาสเรียนสำเร็จ มีโอกาสที่จะเรียนรู้ไว หัวไว รับข้อมูลได้เร็วนะคะ อาจารย์หรือครูป้อนข้อมูลอะไรมา คุณรับได้เร็วมากๆ สมองโลดแล่นมากๆ ถ้าเป็นวัยทำงานก็จะเป็นช่วงที่คุณมีไอเดียใหม่ๆ เข้ามาตลอด พัฒนาตัวเองตลอดประมาณนี้นะคะ ส่วนชาวลัคนาราศีกันย์ท่านใดที่เป็นพนักงานประจำ เป็นพนักงานบริษัท พนักงานออฟฟิศนะคะ ช่วงนี้เนี่ยจะได้รับความเมตตาเอ็นดูจากผู้หลักผู้ใหญ่นะ มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือ ดาวพระพุธเป็นดาวประจำตัว เล็งไปยังดาวพระเสาร์ ซึ่งดาวพระเสาร์เป็นตัวแทนของผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นตัวแทนของความเก่าความแก่นะคะ ก็ต้องบอกกันตามตรงแบบนี้นะคะ ก็จะมีคนสูงวัย จะมีคนที่เป็นหัวหน้างานหรือผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลต่อคุณนั่นเองนะคะ หรือถ้าคุณทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับผู้สูงวัยก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จมากๆในช่วงนี้นะ ถือว่าเฮงมากๆสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะคะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวลัคนาราศีกันย์ทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ